อย่างที่ทราบกันการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำทั่วโลกวิกฤต เช่นเดียวกับเกาะสมุยที่ได้รับผลกระทบอย่างหนัก แต่ก็ยังมีชาวเกาะสมุยจำนวนไม่น้อย ที่พร้อมสู้ฝ่าวิกฤตโรคระบาด ภายใต้มาตรการคุมเข้มจากทุกภาคส่วน โดยเฉพาะการคุมคนเข้าออกพื้นที่เกาะด้วย คิว อาร์ Code บัตรผ่านสุขภาพ
เรื่องของ คิว อาร์ Code ตัวนี้ของสมุยนะครับของเกาะสมุยเนี่ยคือก็เป็นแนวคิดของทางสปก.เกาะสมุยเองนะครับซึ่ง เนื่องจากเกาะสมุยเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับมีผู้คนที่ เดินทางเข้ามาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางเกาะสมุยเองก็จะมีมาตรการในการที่จะ เฝ้าระวังและก็คัดกรอง ครับคนที่อาจจะมีความเสี่ยงหรืออาจจะสงสัยติดเชื้อเนี่ยก่อนที่จะเข้าสมุยเนี่ย เขาจะได้คัดกรองเบื้องต้นก่อนในการคัดกรองก็จะบอกได้ สามสามกลุ่มนะครับ สมมติกลุ่มที่สงสัยป่วยหรืออาจจะมีอาการเช่นวัดมีไข้ขึ้นหรือว่ามาจากพื้นที่เสี่ยง อย่างเงี้ยเขาจะแยกเป็นกลุ่มสีแดงนะอันนี้คือ อยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า พี ยู ไอ นะครับสงสัยป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอพอเจออย่างนี้ปั๊บเขาก็จะส่งโรงพยาบาลเพื่อตรวจหาเชื้อนะครับแล้วก็ถ้าถ้าเจอก็ก็แอดมิทที่โรงพยาบาลต่อไปนะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งสีเหลืองแล้วก็ แล้วก็เข้าไปกักตัว สิบสี่ วันตามมาตรการเดิมนะฮะทีนี้อีกกลุ่มนึงคือคนปกติทั่วไปก็จะเป็นสีเขียวคือไม่มีอาการไม่ได้มาจากพื้นที่เสี่ยงก็เป็นสีเขียวเพราะฉะนั้น ข้อมูลเหล่านี้มันจะถูกประมวลอยู่ในฐานข้อมูลกลางของเกาะสมุยเมื่อมีผู้ป่วยมาสักคนเนี่ยนะครับเขาก็สามารถตามไปได้และก็สามารถควบคุมได้อย่างรวดเร็ว อย่างนี้ก็เป็นประโยชน์ของของของสมุยแฮพาร์ทนะฮะนะครับ
เช่นเดียวกับผู้ประกอบการที่ให้ความร่วมมือในการสร้างความมั่นใจตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัส
มีสองคนนี้ที่แจ้งมา
ใช่ค่ะสองคนนี้ที่แจ้งมา
สองคนนี้ สองคนนี้ จะได้รับการแจ้งมาจากฝั่งดอนสักแล้วว่าเป็นชาวต่างชาตินะครับเป็นแรงงานต่างชาติ แล้วก็จะยังไงก็จะขอเข้ามาก็แล้วแต่เราก็แจ้งเขาแล้วว่าถ้าคุณเข้ามาที่นี่คุณต้องมาผ่านการคัดกรองที่นี่นะครับโดยการที่เราจะมีเจ้าหน้าที่คอยสัมภาษณ์ ก่อนหลังจากนั้นจะนำตัวพวกเขาเนี่ย ไปส่งที่โรงพยาบาลเกาะสมุยเพื่อทำการคัดกรองต่อไปครับ
นอกจากนั้น วัคซีนป้องกันโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่จะส่งผลต่อความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยว ผู้ประกอบการเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจของเกาะสมุยและจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ถ้าสมมติว่าถามถึงความมั่นใจนะครับ ผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ไม่ได้รู้สึกกลัวอะไร เพราะปกติเราก็พาลูกเที่ยวอยู่แล้ว แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ผมอยากจะบอกว่าในช่วงเวลาแบบนี้วันนี้วินาทีนี้นะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ มันปิดตัวลงไปเยอะครับ ก็คือเขาอยู่กันไม่ได้ แต่ถ้าสมมติว่าพวกเราทุกคนนะครับ ช่วยกันมาเที่ยว ช่วยกันคนละไม้คนละมือครับ ผมเชื่อว่าทุกอย่างมันจะก้าวผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ
ไม่แตกต่างจากเมืองสุราษฎร์ธานี ชุมชนเมืองเก่าที่ไม่เคยหลับไหล แต่ก็ต้องหยุดพักผ่อนหลังมีการพบโรคโควิด สิบเก้า กลางเมือง ซึ่งทุกภาคส่วนต่างก็ช่วยกันดูแล รักษาและป้องกัน ควบคุมให้โรคอยู่ในแค่วงจำกัด รวมถึงการป้องกันไม่ให้เชื้อไวรัสจากภายนอกเข้ามาในจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เรามีความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะเกาะสมุยเนี่ยเกาะพะงันเกาะเต่าเนี่ยมีความพร้อมมากนะครับเกาะสมุยเนี่ยเรามีโรงแรมซึ่ง สิบโรงนะครับที่เข้าพร้อมที่จะเป็น hotel quarantine หรือว่าเป็นวิลล่า quarantine นะครับสิบโรง สิบโรงแรมนะครับมีห้องตอนนี้เนี่ยก็สองร้อยแปดสิบห้องนะครับ เราพร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยวจากต่างชาติที่จะมาแล้วก็ กักตัวไว้สิบสี่วันนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ได้เที่ยวในเกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่าและที่ต่างๆของประเทศไทยได้นะครับในส่วนของตัวสุราษฎร์ธานีเองเนี่ย เราก็พร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับมาตรการต่างๆนะครับ เราก็พร้อม ในทุกๆด้าน ขอให้ได้รับวัคซีนนะครับในการที่จะให้มั่นใจว่า คนที่มาสุราษฎร์ธานีแล้วปลอดภัยแน่นอนครับผม
ทำให้ในวันนี้เมืองท่องเที่ยวนานาชาติกลับมามีชีวิตชีวามากขึ้น คนไทยต่างชาติกลับมาชื่นชมธรรมชาติที่สวยงามอย่างมั่นใจ ท่ามกลางมาตรการป้องกันจากภาครัฐ และการดูแลตัวเองให้ห่างจากโรค และไม่แพร่เชื้อโรคสู่ผู้อื่นตามวิถี New Normal
Very good, relaxed. We had a wonderful time.
Beautiful place.
Yes, great people. The service was excellent. The food was very good. An amazing, uh, majestic landscape. And uh,
Yeah, we're so happy we came to celebrate Adam's birthday.
yes, it was a wonderful time. Yeah.
Definitely we will come back again.
Yes.
Yeah.
Love to come back.
ไม่กังวลค่ะ เพราะเราพยายามป้องกันในการล้างมือ แล้วก็พยายามแบบไม่ไปคนที่เยอะๆมากอะค่ะ พยายามกระจายกระจายตัวออกห่างๆค่ะความปลอดภัยก็คือรอบคอบนะคะ ในการจัดการของเจ้าหน้าที่อะค่ะ
ถือเป็นการร่วมแรงร่วมมือของทุกคนในการสร้างวิถีการใช้ชีวิตแนวใหม่ ท่องเที่ยวปลอดโรคให้สีสันหัวเมืองท่องเที่ยวภาคใต้ระดับโลกกลับมาเช่นเดิม